สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำหลังจากยืนแนวรับสำคัญบริเวณ 1,900 เหรียญถ้วนได้เนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่มีการเปิดตลาดมานะคะบริเวณ 1,935 เหรียญเนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้เมื่อวานนี้ราคาทองคำขึ้นมาทำจุดสูงสุดระหว่างวันไว้ที่บริเวณ 1,955 เหรียญนะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยราคาทองคำก็ยังคงพยายามเทสอยู่บริเวณแนวต้านนี้นะคะ โดยที่ปัจจัยที่เข้ามาหนุนนะคะในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยก็ยังคงเป็นในส่วนของนักลงทุนนะคะ ก็ยังคงลุ้นเกี่ยวกับการเลือกตั้งสวรอบ2ที่จอร์เจียที่รัฐจอร์เจียนั่นเองนะคะ โดยที่วันนี้ค่ะทางด้านของสภานะคะก็ได้มีการเลือกตั้งนะคะแล้วก็มีการเริ่มนับคะแนนในส่วนของการเลือกตั้งสวรอบ2รอบนี้นะคะ โดยทางด้านของประธานนะคะได้มีการนับคะแนนเลือกตั้งในช่วงเวลา 7 โมงเช้าตามเวลาไทยนะวันนี้แต่ว่าณขณะนี้ก็ยังไม่มีผลออกมานะคะ ในช่วงสายๆนะคะ เราอาจจะได้รู้ผลกันนะคะ โดยที่ การเลือกตั้งในรอบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเดิมพันสำคัญของทั้งรีพับลิกันแล้วก็ทางด้านของเดโมแครตนะคะ ถึงแม้ว่าทางด้านของโพลเนี่ยจะออกมาเทใจให้ไปทางด้านของเดโมแครตนะคะ ที่จะได้รับคะแนนเสียงมากกว่านั่นเองนะคะ โดยที่ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเดโมแครตเนี่ยสามารถที่จะชนะนะคะในส่วนของสวได้เนี่ยก็จะทำให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จนะคะในส่วนของทางด้านของทำเนียบสภาคองเกรสนะคะแล้วก็ทางด้านของสวแล้วก็สสด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ย เดโมแครตสามารถชนะได้เนี่ย ผลนะคะก็จะส่งผลไปยังนโยบายต่างๆนะคะของทางด้านคุณไบเดนที่มีการหาเสียงไว้ในส่วนของการเลือกตั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายภาษีนะคะนโยบายปรับขึ้นภาษี หรือการที่จะผลักดันนะคะ นโยบายต่างๆเนี่ยน่าจะง่ายขึ้นนะคะรวมถึงการผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่มีการงบประมาณที่คุยกันมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งอันนี้ถ้าเกิดว่าเดโมแครตชนะเนี่ยการผลักดันนโยบายนี้เนี่ยก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ จากนี้ไปเนี่ยทางด้านของนโยบายต่างๆในการที่จะมาหางบมาบริหารประเทศเนี่ยก็จะมากขึ้นนั่นเองนะคะโดยที่ทางด้าน คุณเคลลี่นะคะแล้วก็คุณเดวิดสังกัดของรีพับลิกันเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะพ่ายแพ้นะคะต่อผู้ท้าชิงทางด้านของ เดโมแครตนะคะก็จะทำให้คะแนนเสียงนะคะเท่ากันที่ 50-50 นะคะแล้วก็ทางด้านของคุณคาเมล่าแฮร์ริสนะคะซึ่งเป็นว่าที่รองประธานาธิบดีเนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้สิทธิ์นะคะ โหวตคะแนนก็จะเป็น 51-50 นั่นเองนะคะก็จะทำให้ทางด้านของเดโมแครตมีคะแนนเสียงข้างมากนั่นเองนะคะแล้วก็ ผลของการเลือกตั้งวันนี้อาจจะส่งผลต่อทางด้านของตลาดหุ้นนะคะทางด้านของดาวโจนส์ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีการปรับตัวลงมากว่า 400 จุดนะคะแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้าไปนั่นเองนะคะ มาตรการต่างๆวันนี้เนี่ยคงต้องรอลุ้นในช่วงที่มีการ ประกาศนะคะผลของสวออกมา นักลงทุนหลายๆคนนะคะก็มองว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าทางด้านของเดโมแครตนะคะชนะแล้วก็มีนักวิเคราะห์นะคะก็มองว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่า ยังคงอยากให้มีการค้านกันระหว่างคะแนนเสียงทางด้านของเดโมแครตแล้วก็ทางด้านของรีพับลิกันนะคะก็มองว่าไม่อยากได้อำนาจเบ็ดเสร็จมากจนเกินไปเพราะว่ามันจะยากต่อการตรวจสอบนั่นเองนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะก็มีนักวิเคราะห์นะคะจากหลายๆที่ก็มองว่าถึงแม้ว่าเดโมแครตจะชนะเนี่ยก็ไม่แน่เสมอไปว่าการผลักดันนะคะนโยบายเพิ่มภาษีเนี่ยจะผ่านไปได้โดยง่ายหรือว่าไม่แน่เสมอไปว่าจะมีการผลักดันภาษีรอบนี้หรือไม่นะคะแล้วก็ชูไปในทางที่ว่าการผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะมาก่อนนั่นเองนะคะก็เลยส่งผลเป็นประเด็นที่ส่งผลให้ราคาทองคำมีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะอันนี้ก็คงต้องรอผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะคะในช่วงสายๆของวันนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะก็มีในช่วงเวลา 20:15 น.ค่ะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของ ADP นะคะซึ่งตัวเลขเดิมอยู่ที่ 307K นะคะรอบนี้เนี่ยคาดการมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะที่ 130K นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์เนี่ยก็น่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ขยับไปเวลา 3:45 น.นะคะเป็น PMI ภาคโรงงานนะคะซึ่งตัวเลขเดิมอยู่ที่ 58.6 ค่ะคาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ 55.7 นะคะถ้าเกิดออกมาตามคาดเนี่ยน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำค่ะยังเป็นเวลาเดิมค่ะเป็น PMI ภาคบริการนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 58.4 ค่ะ คาดการมองว่าน่าจะปรับตัวลดลงที่ 55.3 นะคะ ถ้าเกิดออกมาตามคาดก็มองบวกกับทองคำค่ะ ขยับไปช่วงเวลา 4 ทุ่มนะคะ เป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าโรงงานค่ะ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 1% นะคะ คาดการรอบนี้มองว่าน่าจะปรับตัวลดลงที่ 0.6% ค่ะ คาดการถ้าออกมาตามคาดก็น่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้เนี่ย ตัวเลขค่อนข้างที่จะ คาดการไปในทางบวกกับราคาทองคำนะคะ ก็คงต้องรอลุ้นจังหวะที่ ราคาทองคำมีการย่อตัว แล้วก็หาจังหวะในการเข้าซื้อเพื่อที่จะทำกำไรนั่นเองนะคะ เพราะว่าปัจจัยที่หนุนราคาทองคำช่วงนี้ก็ยังคงมีเยอะอยู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอผลการเลือกตั้งสวรอบ2นะคะ แล้วก็ ในส่วนของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ณขณะนี้เนี่ยก็ยังคงแพร่ระบาดนะคะ คุณ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษตอนนี้ก็มีการประกาศล็อกดาวน์นะคะทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ทางด้านของสาธารณสุขก็มีการแนะนำนะคะให้ มีการเพิ่ม tier ขึ้นเป็น tier 5นั่นเองนะคะมาตรการตรงนี้ก็คงจะทำให้อังกฤษนะคะคาดหวังว่าอังกฤษจะสามารถรับมือนะคะกับ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ยังคงหนุนนะคะให้ราคาทองคำมีการขยับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกันแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่ราคาขึ้นมายืนนะคะบริเวณ 1,900 เหรียญได้อย่างแน่นหนานะคะ ก็ มีการขยับตัวขึ้นมาเทสแนวต้านอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ ทองคำก็ยังคง ทะลุกรอบแนวต้านนะมา2รอบแล้วนะครับ เมื่อวานก็รอบหนึ่งนะเมื่อวานเรา แนวต้านอยู่ประมาณ 1,953 เหรียญนะฮะ ก็ทะลุไปถึง 1,954 เหรียญเลยนะก็ เลยเป้าหมายมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับนะมันมีสัญญาณที่เรียกว่า overbought นะครับ ก็คือมีแรงซื้อมากเกินไปนะฮะ ดังนั้นเนี่ย การ ที่จะเกิดการพักตัวระหว่างวันเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่เช่นกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะเนื่องจากว่าเทรนของทองคำเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะฮะระยะสั้น ระยะกลางเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย การ ที่เกิดการย่อพักตัวหรืออ่อนตัวลงมาเนี่ยนะฮะมันก็น่าจะเป็นลักษณะการ ย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ นะฮะถ้าเราดูจากภาพกราฟทองคำรายใหญ่แล้วเนี่ยนะครับรายเดือนเนี่ยนะครับ เป้าหมายของทองคำเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ 2,000 เหรียญหรือ 2,050 เหรียญเนี่ยนะครับ เป็นไปได้ไม่ยากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันก็ยังเป็นปัจจัยหนุนอยู่นะครับในขณะที่ปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยมันก็ยังมีสัญญาณที่ค่อนข้างจะเป็นบวกอยู่นะครับราคาก็ยังเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ย นะฮะแล้วก็ เส้นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยนะฮะก็การทรงตัวของทองคำเนี่ยก็ยังดูดีอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ย การที่เราเข้าเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นเนี่ย ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับนะส่วนสำหรับนักลงทุนที่เก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับที่เมื่อวานนี้ผมบอกว่า บริเวณแนวต้านเนี่ยสามารถที่จะเปิดขายเก็งกำไรระยะสั้นๆได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยหากใครที่เปิดขายตามกรอบแนวต้านของวันวานเนี่ยนะครับ วันนี้นะฮะเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่จะ ปิดสถานะ ทำกำไรนะครับสำหรับคนที่เปิดขายก่อนล่วงหน้าเมื่อวันวานเนี่ยนะครับที่บริเวณแนวต้านนะครับ วันนี้หากราคามีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาเนี่ยนะฮะก็แนะนำว่าควรที่จะ ปิดสถานะทำกำไรนะครับนะโดยเรามองกรอบแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,942 ถึง 1,930 เหรียญนะครับซึ่งกรอบตรงนี้นะฮะมันจะเป็นกรอบแนวรับนะครับนะหากราคา มีการย่อตัวหรือพักตัวนะครับฝั่งขายฝั่ง sell ฝั่ง short เนี่ยนะครับ ให้ปิดสถานะกำไรออกมาก่อนนะครับแล้วก็ ให้สลับหน้ามาเปิดเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นต่อไปนะครับเพราะว่า มุมมองของเราเนี่ยเรายังมองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะขึ้นไปทดสอบระดับ 2,000 เหรียญเนี่ยมันเป็นไปได้ไม่ยากนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับ การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะ นักวิเคราะห์จาก Citibank นะครับทาง Citibank เนี่ยเขาก็มองว่า ระดับทองคำเนี่ยนะฮะมันจะขึ้นไป ทดสอบนะฮะระดับ 2,100 เหรียญนะครับซึ่งก็ตรงกับเป้าหมายที่เราได้คาดการณ์ไว้เช่นกันนะฮะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะได้เปรียบกว่าแล้วก็มีความเป็นไปได้มากกว่านะครับเพราะว่าด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็ การแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิดเนี่ยนะครับมันยังคงขยายวงอยู่เรื่อยๆนะฮะดังนั้นเนี่ย ด้วยความกังวลของนักลงทุนเนี่ยนะครับในตลาดเนี่ยก็น่าจะเข้ามาซื้อในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับดังนั้น ทองคำเนี่ยก็เลยได้รับความสนใจในช่วงนี้นะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้องเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อนนะครับ วันนี้เรามาดูนะฮะแนวกรอบแนวรับแนวต้านนะครับทองคำ 96.5 ขอโทษนะครับทองคำสปอตเมืองนอกนะครับ แนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,964 เหรียญถึง 1,972 เหรียญนะครับอันนี้จะเป็นแนวต้านของทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำสปอตนอกนะครับ ในขณะที่แนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,942 ถึง 1,930 เหรียญนะครับ ในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับแนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,810 บาทนะครับ แล้วก็ถัดไป 27,920 บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านของทองคำ 96.5 นะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,500 บาทนะครับไปจนถึง 27,400 บาทนะครับนะ ก็ ยังคง ให้เก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อนนะครับหากราคามีการย่อตัวหรือพักตัวลงมาเนี่ยก็คงจะต้องหาจังหวะเข้าซื้อไปนะครับเพราะว่าเรายังมองว่า หากมีการย่อตัวก็น่าจะเป็นลักษณะของการย่อตัวเพื่อขึ้น ทดสอบในครั้งถัดไปนะครับนะก็ ทิศทางของทองคำก็ยังดูแข็งแกร่งนะครับนะในกรณีถ้าราคามันเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ 1,930 เหรียญลงมาแล้วเนี่ยนะครับ สัญญาณมันจะเริ่มดูไม่ค่อยดีนะครับมันน่าจะเป็นลักษณะของการปรับฐาน ราคาระยะสั้นๆนะครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะการปรับฐานราคาเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะเข้าซื้อสะสมได้อยู่นะครับนะเพราะว่า เทรนของทองคำเนี่ยหากมีการย่อตัวหรือพักตัวหรือปรับฐานลงมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เสียการทรงตัวมากนักนะครับนะ มันจะเสียการทรงตัวก็ต่อเมื่อราคามันหลุดต่ำกว่าระดับ 1,900 เหรียญลงมาแล้วนะครับ นะก็ฝากนักลงทุนนะครับคงยังต้องเก็งกำไร ตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับใน วันพรุ่งนี้นะฮะเราคงจะต้องมาติดตาม ทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์ก็มองว่าการเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นยังคงได้เปรียบนะคะนักลงทุนท่านไหนที่มีการเปิดสถานะขายไว้นะคะ ก็รอจังหวะที่มีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับก็คงต้องปิดสถานะทำกำไรออกไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทยอยเก็บนะคะ บริเวณแนวรับที่บริเวณ 1,942 เหรียญถึงบริเวณ 1,935 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดราคามีการย่อตัวลงมาก็ทยอยนะคะเข้าซื้อเพื่อที่จะขึ้นไปทำกำไรนะคะ โดยแนวต้านให้ไว้บริเวณ 1,964 เหรียญนะคะ ถึงบริเวณ 1,972 เหรียญ นักลงทุนสามารถลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขาย หรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ